I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces.
สวัสดีค่ะ แม่จีนรักลิซ่ามากค่ะ ทุ่ม หกสิบ ล้านอุดหนุนเพลง เดี่ยวลิซ่า
Now I wanna burn all the bridges between us.
ค่ะ
I can't focus.
ครองใจแฟนๆทั่วโลกจริงๆค่ะสำหรับไอดอลเคป๊อปใส่เลือดไทยลิซ่าลลิษา มโนบาลหรือลิซ่าจากวง Blackpink ค่ะพิสูจน์ได้จากการที่แฟนๆร่วมกันนับถอยหลังก่อนปล่อยผลงานเพลงเดี่ยวในวันที่ สิบ กันยายนนี้ค่ะโดยเฉพาะบ้านเบสที่จีนแผ่นดินใหญ่จึงบอกเลยว่าทุ่มทุนสร้างจ่อเปศิลปินในดวงใจหนักมากค่ะ
I've been stuck on your
ล่าสุดค่ะก็ได้มีข่าวว่าบ้านลิซ่าบากลุ่มแฟนคลับกลุ่มใหญ่ที่สุดในประเทศจีนของลิซ่าได้จัดการระดมทุนสำหรับใช้ support ผลงานเพลงเดี่ยวของลิซ่าที่กำลังจะปล่อยออกมาค่ะ
You made this mess and left me with
แรกๆค่ะก็ได้มีรายงานว่าตัวเลขเม็ดเงินที่ระดมทุนอยู่ที่ราว สิบ ล้านหยวนหรือเกือบ ห้าสิบ ล้านบาทค่ะแต่ล่าสุดยอดเงิน support ก็ได้ทะลุทะลวงไปที่ สิบสอง ล้านหยวนหรือเกินกว่า หกสิบเอ็ด ล้านบาทไปแล้วล่ะค่ะนี่ยังไม่รวมโปรเจกต์ support ของบ้านอื่นๆของแฟนคลับลิซ่าในแดนมังกรก็ยังมีอีกค่ะและยังไม่นับรวมแฟนคลับในชาติอื่นๆอีกเพราะลิซ่ามีฐานแฟนคลับอยู่ทั่วโลกค่ะ
I just need to clear my head. I just need to clear my head. I just need to clear my head.